สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ และสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ สอนอ่านไพ่ทาโร่3ใบ ดูเรื่องฮวงจุ้ยบ้าน หลายครั้งครับนักเรียนนักศึกษา พอดีมีลูกค้าท่านหนึ่ง แมสเสจข้อความเข้ามาว่า อยากเรียนอ่านไพ่ ดูเรื่องบ้านฮวงจุ้ยบ้าน เอาแบบง่ายๆสั้นๆไม่ต้องจำเยอะ คลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กัน อันดับแรก ไพ่3ใบเราหยิบก่อนหยิบไพ่มาเลย3ใบ บ้านหลังนี้ เป็นยังไงฮวงจุ้ยเรื่องบ้าน เรามาดูกัน ในกรณีที่นักเรียนนักศึกษา รับงานดูดวงมีลูกค้ามาถามนักเรียนนักศึกษาว่าจะซื้อบ้านหลังนี้ดีไหม บ้านหลังนี้เป็นอย่างไร เนี่ยคำถามพวกนี้ นักเรียนนักศึกษาเปิดไพ่3ใบเริ่มจากใบแรก ใบแรกเราเช็คพลังงานก่อน เช็คพลังงาน เป็นยังไง7ไม้ บ้านนี้คนซื้อเยอะเนาะ บ้านนี้คนมารุม บ้านนี้มีคนสนใจเยอะ7ไม้คืออะไรครับปกป้องรักษา แข่งขัน อดทน เราดู keyword ประมาณนี้ พลังงานเป็นยังไงอีก คือในเรื่องของพลังงานปัจจุบัน บ้านหลังนี้มีพลังงานอะไรกับผู้อยู่อาศัย อยู่แล้วต้องสู้งานใช่ไหม งานเยอะ ทีนี้เรามาดูต่อ ใบที่2ส่งผลอย่างไรกับผู้อยู่อาศัย ส่งผลอย่างไรติดขัดไหมปัญหาเป็นยังไง อะไรในบ้านที่ทำให้ พลังงานไม่เดินหน้า เราดูจากพลังงานส่งผลอย่างไรกับบ้านหลังนี้ถ้าเป็นลักษณะของการซื้อขายบ้านที่เราจะไปซื้อเนี่ยพลังงานเป็นยังไงส่งผลอย่างไรกับผู้ซื้อ โอเคไหม7ถ้วย เรามาดูใบที่3คำแนะนำ คำแนะนำเนี้ย ถ้าเสียแก้ยังไงจะปรับพลังงานปรับยังไง ควรทำอะไรบ้าง ถ้าเราอยากได้บ้านหลังนี้พลังงานส่งผลอย่างไรและเราควรทำอย่างไร จะซื้อไหมหรือไม่ซื้อ จะย้ายบ้านหลังนี้ไหมจะปรับจะเคลียร์ หรือจะทำยังไงไพ่ใบนี้คือคำแนะนำ เมจิเชียน ทีนี้เรามาลองภาคพยากรณ์นักเรียนนักศึกษาครับ ลองดูซิว่าถ้ามีลูกค้าเข้ามาถามเรื่องบ้าน ฮวงจุ้ยบ้านเปิดไพ่3ใบพลังงานส่งผลแนะนำ นักเรียนนักศึกษาลองเขียนดูซิว่าเราจะพยากรณ์ยังไงให้กับลูกค้าเดี๋ยวเรามา อ่านไพ่เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เอาละ มีนักเรียนนักศึกษาถามว่า7ไม้ขึ้นกับ7ถ้วยเลยอาจารย์ <laughs> เสียงกระซิบมาด้านหลังของ7ไม้7ถ้วยเลยเนาะ หยิบได้มือนี้หยิบแหมพลังงานดีจริงๆใบแรก7ไม้ พลังงานเป็นยังไง พลังงานปัจจุบัน เขาเรียกว่าอะไรภาษาจีนเรียกว่าพลังชี่ใช่ไหมพลังชี่ชี่ชอช้างสระอีไม้เอกชี่ ชี่พลังงานรวมของบ้าน มา7ไม้ บ้านนี้มีพลังโอ้โหแน่นอนบ้านนี้มันต้องมีพลังแน่อาจารย์แต่เป็นพลังที่อะไรล่ะ ต้องเป็นพลังที่ต้องฝืนอยู่ต่อไปหรือเปล่า7ไม้ นักเรียนนักศึกษาค่อยๆดูนะ ต่อสู้ดิ้นรน อึดอัดไหม บ้านนี้อยู่แล้วเหนื่อยไหมต้องดิ้นรนไหมต้องขวนขวายไหม บ้านนี้อยู่แล้วต้องสู้ ต้องอึด ต้องทน โอ้โห อะไรบ้านจะเป็นแบบนั้น7ไม้ เพราะลักษณะของ ความหมายของไพ่7ไม้ก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะ อึดถึกทนใช่ป่ะเป็นพลังงานของอึดถึกทน อยู่แล้วเหมือนต้องตั้งการ์ดตลอดเวลาใช่ไหม อยู่แล้วต้องเนี่ยต้องคอยตั้งการ์ดตลอดเวลา เป็นลักษณะของบ้านเนี้ย ใช้ทำงานภายในบ้าน ทำงานในบ้านแล้วเหนื่อยง่าย คิดเยอะวางใจยาก ได้ไหม keyword เรานี้ โอ้โหใบแรกนี่ยังไม่ทันไรเลยความหมายอาจารย์พลังงานนี่มา เป็นพลังงานเชิงภาพรวม พลังงานที่ไม่ไหลลื่นเป็นพลังงานที่พร้อมประทะแข่งขันพลังงานที่ออกแนวตึงเครียด เรารู้แล้ว ทีนี้เรามาดูต่อ เราต้องมาถามก่อนว่าหน้าบ้านเนี่ย มีถนนพุ่งเข้าหาไหม เรื่องของประตูบ้านเป็นยังไง เพราะว่าเป็นพลังงานของการปะทะ เราต้องมาเช็คละถนนพุ่งเข้าหาบ้านไหม ลักษณะตำแหน่งประตูเป็นยังไง ในบ้านมีจุดที่เป็นเหลี่ยมเป็นมุม เยอะไหมหรือมีพลังงานของของชิ้นใหญ่ๆ กดทับพลังงานบ้านหลังนี้อยู่ เอาลองวิเคราะห์ดู ใช่ป่ะถ้านักเรียนนักศึกษาสามารถดึงข้อมูล keyword จากสัญลักษณ์หน้าไพ่มาได้นะ ก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยข้อมูลเราแม่นนะข้อมูลเราเยอะนะข้อมูลเราชัดเจนนะ เดี๋ยวจะมีสักตัวหนึ่งสัก keyword หนึ่งที่ตรงกับความรู้สึกของลูกค้าว่าใช่ เป็นพลังงานแบบนั้นหรือไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นการมั่ว หรือสุ่ม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราคุยกับลูกค้าลูกค้าแค่ถามว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไง ในการวิเคราะห์เราก็ต้องวิเคราะห์ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อาการแบบนี้ใช่หรือไม่ก็เหมือนกับหมอที่กำลังวินิจฉัยวิเคราะห์ ถ้าลูกดวงลูกค้าบอกว่ามีอาการแบบนี้แบบนี้เราก็จะได้โฟกัสได้ถูกต้องว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย แล้วมันจะต้องยังไงต่อ โอเคไหมเพราะบางทีลูกค้าไม่มาบอกหรอกว่าบ้านเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ detail รายละเอียดไม่มีมีแต่คำถามว่าถ้าจะซื้อบ้านหลังนี้ดีไหม อย่างเงี้ยเราต้องมาวิเคราะห์เพราะว่า7ไม้เนี่ยเป็นพลังงานก็ค่อนข้างยากที่จะอ่านยากพอสมควร ไม่ใช่เป็นไพ่บวกบวกจ๋าหรือลบลบมากอะไรเงี้ยเป็นไพ่ออกแนวแบบ เชิงปัญหา เล็กๆเพราะว่าอะไรเพราะมันอยู่แล้วเหนื่อยอยู่แล้วกดดันอยู่แล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอน อยู่แล้วแบบว่า ต้องสู้ต้องดิ้นรนตลอดเวลา คือบ้านหลังนี้ถามว่าถ้าซื้อมาอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะ แต่ต้องสู้ ไม่ใช่อยู่แบบสบายๆซื้อมาเพื่อ ทำมาหากินเพื่อเป็นออฟฟิศซื้อเป็นเพื่อเป็นโรงงาน เห็นไหมครับ ถ้าเราจับสังเกตดูดีๆเราก็อาจจะย้อนถามลูกค้าไปว่า คุณซื้อบ้านหลังเนี้ยต้องการที่จะมาเป็น สถานที่เป็นโรงงานใช่ไหม มีพนักงานให้มาทำงานในบ้านหลังนี้ใช่ไหม เพราะเป็นไพ่ไม้ไงไพ่ไม้ไพ่งาน ใช่ป่ะเป็นไพ่ไม้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการ ซะส่วนใหญ่ซื้อมาทำออฟฟิศใช่หรือไม่ อย่างเงี้ยเราก็ลองถามไปดูก็ได้ เพราะเป็นพลังงานของการต่อสู้ดิ้นรนเป็นพลังงานของการ ปกปักรักษาทุ่มเท มีเรื่องของอาการบีบคั้นมีเรื่องของการกดดันนั่นก็คือเรื่องงาน ใช่ไหม แล้วส่งผลอย่างไรล่ะ7ไม้ส่งผลยังไงกับ7ถ้วย อะไรที่เป็นจุดติดขัดเป็นปัญหาทำให้บ้านหลังนี้ ไม่เดินหน้า หรือส่งผลอย่างไรอ่ะพูดสั้นๆง่ายๆ มันเป็นเรื่องของความสับสนนะเจ็ดถ้วยเห็นไหมครับ สับสนไม่ชัดเจนมีสิ่งรบกวนทางพลังงานเยอะ ก็แน่นอนละเจ็ดไม้ดูสิความสับสนวุ่นวายการที่ต้องมีเรื่องอะไรมาต่างๆส่งผลถึงความในคนในบ้านไม่รู้สึกไม่สงบสุข เป็นไปได้ไหมที่บ้านหลังนี้จะเป็นลักษณะของรก ส่งผลยังไงล่ะข้าวของเยอะแยะไปหมดเลย อุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย มีการวางของแบบไม่รู้จะไปวางที่ไหนวางไปก่อนกองกองไปก่อน ห้องที่ควรจะใช้ก็ไม่ได้ใช้จริง ไปทำอย่างอื่น ห้องทุกห้องกลายเป็นห้องเก็บของ ได้ไหม มีมุมมืดมีมุมอับ มีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันที่ทับซ้อนกัน อย่างเงี้ยส่งผลมาเป็นแบบเนี้ย แล้วไง แล้วมันก็ส่งผลสะท้อนถึงผู้ซื้อหรือคนในบ้าน มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน เข้าใจผิดได้ง่ายเพราะว่าอะไรอะบางทีมันสับสนวุ่นวายใช่ไหมเข้าใจผิดได้ง่าย ถามว่าบ้านหลังนี้เก็บเงินอยู่ไหม เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ อยู่แล้วเหนื่อยบ้านนี้อยู่แล้วเหนื่อยอ่อนล้าง่ายอ่อนบางทีก็เหนื่อยแบบไม่มีสาเหตุ อะไรอะไรก็ดูเลือนรางไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นถามว่าไพ่บ้านหลังเนี้ย ดีไหมเหมาะไหม ถ้าซื้อไปอยู่อาศัยไม่เหมาะ บ้านรกไหม เราต้องดูด้วยสภาพบ้านเป็นบ้านมือสองไหม ลักษณะบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เชิงบ้านใหม่แน่นอนเป็นบ้านที่ผ่านการทำอะไรมาเยอะแยะมากมาย ทีนี้เราก็พอมีข้อมูลในการวิเคราะห์แล้ว ใช่หรือไม่ อย่างเงี้ยหลักการง่ายๆในการอ่าน พอเรามาดูคำแนะนำ คำแนะนำบอกว่าไงเมจิเชียนบอกว่าเฮ้ย แก้ได้จัดการได้ จัดใหม่ได้ไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่โตอะไร พอมาเมจิเชียนแนะนำบอกเฮ้ย มันก็สามารถทำให้มันดีขึ้นได้นะ เราจะปรับพลังงานยังไงดี เคลียร์ของที่ไม่ใช้ออกไป กำหนดพื้นที่ใหม่ให้ชัดเจนมุมทำงานมุมนอน ปรับเปลี่ยนพูดง่ายๆคือต้องรื้อใหม่หมดนะ ปรับพลังงานรื้อใหม่หมด เพราะฉะนั้นบ้านหลังเนี้ย จะดีหรือไม่ดี ไม่ใช่อยู่ที่บ้านละ อยู่ที่เจ้าของ วิสัยทัศน์ของเจ้าของเป็นยังไง ทัศนคติอยู่ยังไงถ้าคนสะอาดอยู่ยังไงก็สะอาดคนเป็นระเบียบอยู่ที่ไหนก็เป็นระเบียบ เพราะฉะนั้น เป็นไปได้ไม่ว่าบ้านเนี้ย คุณจะซื้อมาแล้วรีโนเวทใหม่ ซื้อมาเพื่อรีโนเวทแล้วขายเป็นไปได้ไหมคุณไม่ได้อยู่จริงๆหรอก Magician อ่ะฉลาดจะตาย Magician นี่ฉลาดเป็นกฎ ซื้อบ้านมา เห็นไหมครับ Magician เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวฉันจะรื้อใหม่ renovate ใหม่เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วลูกค้าคนนี้ ต้องการซื้อบ้านหลังนี้ เพื่อมา renovate มาปรับปรุงจะหยุดเองก็แล้วแต่หรือว่าจะขายต่อก็แล้วแต่ อันเนี้ย คนที่เป็น นักพยากรณ์เราต้องรู้แล้ววิเคราะห์เคสนี้ให้ได้ละ เพราะฉะนั้น7ไม้7ถ้วย Magician นักเรียนนักศึกษาเห็นอะไร พอเราเห็น keyword Magician ผู้รู้ เวทมนต์เสกได้แสดงว่าอะไร บ้านหลังนี้พลังงานเนี้ยมีคนที่จะ แย่งแข่งขันกับคุณใช่ไหม คุณซื้อไปเนี่ย คุณก็ต้องการไปปรับปรุงไปต่อเติมไปจัดระเบียบใหม่ เพราะฉะนั้น เราสรุปได้เลยว่า บ้านเนี้ย ถ้าคุณจะซื้อไปรีโนเวทปรับปรุงต่อเติมแก้ไขทำได้เลย ถ้าคุณจะซื้อเก็งกำไรก็ยิ่งดี เพราะ Magician นี่คือ รู้ทางหนีทีไล่ ผู้มีความรู้ผู้รอบรู้ฉลาดปราดเปรื่อง คำคำนี้แค่ Magician เรารู้แล้วว่า ลูกค้าต้องการ ปรับเปลี่ยนใหม่เอามาต่อเติมมาปรับปรุง เป็นไงครับนี่คือ เทคนิคในการอ่านไพ่3ใบซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนี่ย7ไม้7ถ้วยเนี่ย ลูกค้าต้องการซื้อเป็นบ้านเก่าแหละบ้านที่มันไม่ค่อยมีระเบียบบ้านเก่าบ้านที่มันต้อง เนี่ย7ไม้ก็ต้องเหนื่อยในการจัดการไปตอกเสาเข็มใหม่เห็นไหมครับผมแนะนำผม นี่นะ มีการรีโนเวทอะทั้ง7เนี่ยตอกเสาเข็มใหม่ปูพื้นใหม่จัดระเบียบใหม่ โอเคเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย ถ้าลูกค้าถามว่าอาจารย์บ้านหลังนี้ซื้อได้ไหมดูเมจิเชียนเลยซื้อได้ครับแต่คุณต้องไปปรับปรุงนะไปจัดระเบียบมาไปทำให้มันเข้าที่เข้าทางใหม่นะ โอเคเลยแต่ปัญหาที่คุณจะเจอคืออะไร คือคุณต้อง มีทุนพอที่จะไปซ่อมบำรุงนะ มีทุนที่จะไปต้องไปรีโนเวทปรับปรุงใหม่นะลูกค้าคุณโอเคไหม ถ้าคุณสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกแล้วคุณมีทุนอยู่พอสมควรคุณก็สามารถจัดการซื้อได้เลย เหมาะเป็นอย่างยิ่ง อย่างนี้นะครับ เพราะบ้านนี้อาจจะต้องเป็นพลังงานของเจ็ดไม้อาจจะต้องไปแย่งกับคนอื่นนะว่าอาจจะมีหลายคนหมายปองบ้านหลังนี้อยู่ อย่างเงี้ยเราก็จะได้ออกคำพยากรณ์เป็นลักษณะอย่างเงี้ย เป็นต้น ถามว่าถ้าจะดู จริงๆก็คือเมจิเชียนนี่แหละทำได้ถ้าลูกค้าจะซื้อทำได้ โอเคนะครับ และนี่คือการอ่านไพ่3ใบ เกี่ยวกับฮวงจุ้ยบ้าน ซื้อบ้านขายบ้าน ถามว่าฮวงจุ้ย ถ้าเป็นลักษณะ ของลูกค้ามาดูฮวงจุ้ย บ้านดิฉันเป็นยังไงคะบ้านผมเป็นยังไงครับ บ้านคุณรกนะอาจจะต้องมีการจัดระเบียบแบ่งโซนแบ่งเขตให้มันชัดเจน อย่างเงี้ยอะไรที่รกอะไรที่ไม่ใช้ ก็ต้องมาจัดแจงจัดระเบียบกันใหม่เปิดที่เปิดทางทำบ้านให้โล่ง บ้านถึงจะน่าอยู่อาศัยแต่ตอนนี้บ้านคุณเต็มไปด้วยของที่ไม่ได้ใช้เต็มไปด้วยของที่วางไว้ยังไม่รู้จะไปไว้ตรงไหน บ้านมันแน่นบ้านมันคับแคบ เวลาเดินก็เตะนู่นเตะนี่มันรู้สึกคนอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่ปลอดโปร่งไม่โล่งสบาย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมามีการจัดระเบียบเข้าของภายในบ้านใหม่ เห็นไหมครับนี่ลักษณะบ้านการจัดฮวงจุ้ย โอเคไหมครับเนี่ยถ้าเกิดคำถามมานะเราขึ้นไพ่3ใบแล้วก็เป็นลักษณะของการเนี้ยก็ยังเป็นคงความหมายไพ่หลักๆยังเหมือนเดิมยังคงความหมายอย่างเหมือนเดิมเราไม่ได้ไป keyword เฉพาะเจาะจงอะไรมากนัก ก็ยังเป็นคงความหมายเดิมๆนั่นแหละแต่เราแค่ใช้ภาษาที่เกี่ยวข้องกับบ้านภาษาที่เกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยนักเรียนศึกษาก็ต้องไปฝึกอ่านฝึกทบทวนในเรื่องของการพูดหรือว่าข้อมูลในเรื่องบ้าน ในการพูดคุยกับลูกค้านะครับโอเค คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้แหละในการอ่านส่วน keyword ความหมายผมแปะไว้ในที่โพสต์นักเรียนนักศึกษาก็ไปดึง ตรงนั้นเอามาใช้ได้นะครับผม จบแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ